สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะ ก็เนื่องจากเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาเนาะก็ฮือฮากันมากสำหรับการอัปเกรดนะคะ หรือว่า remodel remake สักอย่างของ Azzen'Ka นะคะโมเดลก็คือ Azzen'Ka เนี่ยเขาจะเปลี่ยนจากเพศหญิงเอ้ยเพศชายนะคะ ไปเป็นเพศหญิงกันไปที่เรียบร้อยแล้วเนาะแล้วก็เนื้อเรื่องสำหรับ Azzen'Ka ที่เหมือนแบบว่าเขาเปลี่ยนเพศอะไรเงี้ยทาง RoV เขาก็ได้ลงที่แฟนเพจหลักแล้วนะคะ ทุกคนก็สามารถไปตามอ่านกันได้นะคะสำหรับ Azzen'Ka ตรงแฟนเพจเนื้อเรื่องนะคะ แต่วันนี้เราจะมาพูดถึงว่าอ่าหลักๆนะคะที่เขารีเมคมาเนี่ย ส่วนตัวนะมองว่าอาจจะเป็นการหา skin เอลซ่าลง เพราะว่าเซิร์ฟแม่ของ RoV นะคะ ก็คือ HOK เขามี collab กับเอลซ่าอะไรประมาณนี้แล้วเนาะเดี๋ยว แต่ทางแต่ RoV อ่ะมัน เหมือนมันยังไม่มีตัวละครที่มันแบบ skill เข้ากับเอลซ่าอะไรประมาณนี้นะคะ ก็คือขายแน่นอนนะคะ ประมาณตอนนี้ข่าวก็การันตีประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแหละที่เอลซ่าจะเข้า RoV นะคะ แต่ก็เร็วๆนี้แน่นอนน่าจะประมาณ สี่ห้าพัน นะคะทุกคนแต่ skin เอลซ่านะคะ เข้าเซิร์ฟ HOK นะคะ ไปเมื่อประมาณ เจ็ด เดือนที่แล้วแล้วนะคะ ทุกคนก็เดี๋ยวเร็วๆนี้ก็คงเข้า RoV แหละ แล้วก็รอโมเดลอะไรเข้า Azzen'Ka อะไรโมเดลเข้า RoV สัก เดือนนึงอ่าหรือว่า สอง เดือนแล้ว skin เอลซ่าก็คงน่าจะตามมาแล้วแหละทุกคนอ่ะเดี๋ยววันนี้นะคะ จะพามาดูรีวิวเอฟเฟกต์ skin เอลซ่านะคะ ก็จะเป็นคลิปมาจากทาง HOK นะคะอ่ะเดี๋ยวพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันได้เลยนะ
ขั้นเทพบริการเติมเกมออนไลน์ ท่านใดนะคะที่กำลังหาร้านเติมเกม RoV หรือเกมอื่นๆนะคะ เราขอแนะนำเป็นร้านนี้เลยนะ ร้านขั้นเทพมาเดี๋ยวเรามาลองเติมเกมแล้วก็ดู rate ราคา RoV กันค่ะนี่ก็จะเป็น rate ราคาเติมเกมแบบคร่าวๆนะคะ บอกเลยว่าถูกที่สุดแล้วนะคะสำหรับร้านนี้นะ และท่านใดนะคะที่สนใจเติมเกมอื่นๆ ทางร้านก็มีให้บริการนะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้ที่ใต้ description นะคะ
ตี creep เลยตีเลย buff ฟ้าต้องเป็นของฉันเออแกไม่รอดแน่ buff
เฮ้ยเพื่อนทำอะไรอยู่อ่ะทำไมมี skin สวยๆที่ RoV เยอะจัง
เธออยากได้ skin สวยๆ เอาไว้เล่นใช่ไหมล่ะ เราแนะนำแฟนเพจนี้เลย แอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจนี้ของจริงมาก ของจริงนะ ผู้ติดตามต้องมากกว่า หนึ่งแสน คน โอ้โห มี skin สวยๆ ให้เลือกมากมาย แล้วก็ราคาประหยัดสุดคุ้ม โอ้โห สบายกระเป๋าตังค์มากๆเลย โอ้โห แต่ละ skin โคตรอลังการงานสร้างนะ แอดมินต้นไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอน ดูจากรีวิวตรงนี้
สำหรับใครที่อยากมี skin สวยๆ เอาไว้เล่นนะ ฝากแฟนเพจแอดมินต้นไว้ด้วยนะคะ
มานะคะ อันนี้ก็จะเป็นคลิปรีวิวจากทาง เอช โอ เค นะคะ ก็เหมือนจะเป็นเซิร์ฟแม่ของ อาร์ วี อะไรประมาณนี้เนาะ ก็เราคิดว่าถ้า skin เอลซ่าเข้าไทยเนี่ยอาจจะประมาณ ห้าถึงหกพัน นะคะ ด้วยเอฟเฟกต์เรื่องการ collab อะไรต่างๆ ค่อนข้างทำออกมาได้ดีนะคะ เอฟเฟกต์ค่อนข้างที่จะสวยเลยแหละ เออ เฮ้ย เอฟเฟกต์คือเวอร์มากแบบถูกใจพี่ๆกระเทยแน่นอนนะคะ เออ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโจมตีปกตินะคะ อันนี้ Basic Attack เนาะ อันนี้ก็จะเป็น skill ที่หนึ่งนะคะ มีเกล็ดหิมะหิมะอะไรประมาณนี้เนาะ เออ สวยอยู่นะ เป็นเล่น เป็นเล่น อ่ะ เฮ้ย เป็นเล่น อันนี้จะเป็น skill ที่สองนะคะทุกคน อ่ะ อันนี้จะเป็น skill ที่สาม ซึ่ง skill ที่สามก็คล้ายๆ Azzen'Ka อยู่เหมือนกันนะทุกคน <laughs> ก็คือก็จะหลักๆก็คือเอาเข้ามาเป็นในตัว Azzen'Ka นั่นแหละทุกคน ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ เออ ถ้าจะเอาเข้าไทย อันนี้ก็จะเป็น moving อ่ะ เป็นการวิ่งอะไรต่างๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นยืนเฉยๆก็จะมีเกล็ดหิมงหิมะ เฮ้ย เอฟเฟกต์ warp คือเวอร์มาก มีแบบเปลี่ยนชุด อ่ะ มีท่าตายอะไรประมาณนี้ด้วย อ่ะ อันนี้มีวิ่งออกจากป้อมเวอร์มากทุกคนประมาณน่าจะประมาณ ห้าหกพัน นะคะ ซึ่งทำออกมาได้ดีแล้วก็สวยนะ ถ้าเข้า อาร์ วี Effect อาจจะ drop ลงกว่านี้สักนิดนึงนะคะ แต่ยังไงก็ เอฟเฟกต์น่าจะคล้ายๆกันเลยนะคะ ทุกคน คลิปนี้ก็ฝากกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ